นี่นะคะต้นอะโวคาโดของเราจะบอกเลยว่า สูงไปถึงชั้น2อะทุกคน ที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะทุกคน มีรังผึ้งด้วย โอ้ my god สวัสดีค่ะ เมเมซินานะคะ วันนี้เห็น prop แบบนี้ใช่แล้วค่ะทุกคน ช่วงคริสต์มาสใกล้จะมาถึงแบบนี้นะคะ เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสในสวนของเรากัน แต่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสปกตินะคะ เพราะวันนี้เราจะมาตกแต่งต้นอะโวคาโดต้นนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นอะโวคาโดของเราจะบอกเลยว่า สูงไปถึงชั้น2อะทุกคน โอ้ยจะตกแต่งยังไงก่อน มาดูกันเลยว่าน้องจะออกมาเป็นต้นคริสต์มาสที่สวยแค่ไหนนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะทุกคน มีรังผึ้งด้วย โอ้ my god จะรอดไหมครับผมรังใหญ่ด้วยอ่ะ ของตกแต่งของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะพอไหมจะขาดหรือจะเหลืออะไรนะคะทุกคนวิธีทำนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราจะเอาสายรุ้งทั้งหมดทุกเส้นทุกสีที่เรามีนะคะ มาผูกกันให้เป็นเส้นยาวเส้นเดียวแล้วก็พันล้อมรอบน้องเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะต้อง น้องทะเลาะกันอยู่ค่ะทุกคน จะต้องคลี่ทุกเส้นนะคะ แล้วก็มาผูกกัน มีอีกนะ เดี๋ยวจะต้องไปเอาเพิ่ม ให้เป็นเส้นยาวเส้นเดียว แล้วพันล้อมรอบไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนดาวดวงนี้เราจะไปไว้ข้างบนสุดนะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะไปไว้วิธีไหนนะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งผูกสายรุ้งกันเนาะทุกคน ต่อทุกเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คือเยอะมากแล้วก็แบบเนี่ยมีหลายสีตอนนี้กำลังคิดวิธีนะคะ เอา ต้นปลายของเขาเนี่ยเอาต้นเนี่ยไปไว้ข้างบนก่อนแล้วเราก็ค่อยล้อมรอบเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้วิธีไหนจะใช้ไม้หรือใช้บันไดนะคะ ทุกคนแต่เนี้ยเยอะมาก น่ารักด้วย ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแผนกันนิดนึงค่ะ เราขึ้นมาชั้น2ห้องที่ตรงหน้าต่างติดกับยอดของอะโวคาโดเลยนะทุกคนจะบอกเลยว่าเราเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวเอาเนี้ยใช้ไม้ยาวๆเนี่ยไปคล้องต้นเอา แล้วก็เอาตัวต้นนะคะ ทุกคนไปคล้องแล้วค่อยหมุนรอบน่าจะง่ายกว่านะแล้วก็เลยยกมาทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เรามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาจะไปติดดาวให้เราค่ะทุกคน จะคล้องได้หรือเปล่า โอ๊ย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  ได้แล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าดาวเนี่ยจะไม่บานเท่าไหร่นะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็คือจะเอาสายรุ้งพันรอบต้นไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือข้างบนเนี่ยโอเคแล้วเดี๋ยวเมย์ plan ให้ดูเนี่ยข้างบนเนี่ยเราติดข้างบนได้แล้ว แล้วก็กำลังจะหมุนน้องแล้วค่ะทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไง
한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야. 호이 호이. 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하.
ตอนนี้นะคะมาถึงฝั่งนี้แล้วแต่จะบอกเลยว่า อันนู้นทุกคนเห็นไหมอันนั้นคือรังผึ้งนะคะเรากำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเราจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เริ่มค่ะ
또 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 사랑에는 초콜
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวไม่ให้ดูนะคะคือแบบกระจุกกระจิกไฟเฟยคือเพียบเดี๋ยวรอเปิดไฟค่ะทุกคนน่ารักไหมต้อนรับช่วงคริสต์มาสนี้นะคะอยู่ด้วยกันยาวๆไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะนี่เรียบร้อยแล้วปลอดภัยจากผึ้งนะคะไม่โดนผึ้งต่อยใดๆทั้งสิ้นค่ะ
만 진심으로 날 대하면 You gonna hear 넌 사랑 맛볼 거야. She loves you.
Thank you for the happiest year.